สวัสดีครับพบกับผม MANDARKMASTER ในช่อง DM Channel ช่องที่มีสาระและความเปี่ยม วันนี้ผมขอนำพาทุกท่านเข้าสู่เกม Resident Evil Operation Raccoon City กันต่อในเนื้อเรื่องตอนที่ 3 กันแล้ว ซึ่งเรื่องราวเป็นยังไงต่อนั้นมาติดตามชมกันต่อพร้อมกันเลย เริ่มต้นคำสั่งยุทธการหน่วย Echo Six
Echo 6,
Echo Six
based on that map you accessed at City Hall, we believe that Umbrella's facility
ตอนนี้ พวกนายนั้น อยู่ที่ศาลากลาง เราเชื่อว่าศูนย์ใจเบลล่า
is buried deep under Raccoon City.
นั้นอยู่ใต้เมืองแรคคูน ซิตี้ พวกนายต้องหาทาง
Get into the sewers and see if you can find any access routes to it.
บุกเข้าสู่ท่อระบายน้ำและ ค้นหามันให้เจอโดยใช้เส้นทางนั้น
Roger that, Command.
รับทราบแล้วผู้บัญชาการตัดการติดต่อณหอนาฬิกาเซนต์มิคาเอล เอาล่ะพวกนายเตรียมตัวลุยกันต่อได้แล้ว โอเคครับแต่ละคนฟิตกันแล้ว วิลโลปาร์ติเกอร์ทวิตนะฮะ เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ยไป โอ้งานเข้าเสียงหอนาฬิกาเฮ้ย มันมาแล้ว เจ๊ง ไปทำอะไรใส่ให้หมด ระวังหัวร้อนไว้ ระเบิดมือระเบิดมือ ยิง โอเค เคลียร์เรียบร้อยพวกหัวร้อนทั้งหลายตะกี้ จัดการ refill แบบเซเว่นไป เสียงอะไรตะกี้ เคลียร์ละ โอ้ ยิง มันมาละ ยิงสกัดไว้ยิงสกัดไว้ ดูนั่น เอ้าเนี่ยครับเฮลิคอปเตอร์ที่จะมาช่วยนะหนีจากหอนาฬิกาในเรื่องหลัก เฮ้ยแย่แล้ว แย่แล้ว Carlos ไม่ สตอร์ แย่แล้วจิวกับ Carlos โอ้งานเข้าพังไปแล้ว
Ugly is after Jill and that Carlos guy.
พี่ใหญ่เรามาแล้ว
Help them. They're as good as
พวกเขาแย่แล้วจิวกับ Carlos
Requesting a detour to help little old Jill and Carlos.
ผู้บัญชาการ ขอคำสั่งช่วยเหลือผู้รอดชีวิตด้วยจิวและ Carlos คำสั่งถูกเพิกถอนภารกิจพวกนายไม่ใช่การช่วยผู้รอดชีวิต
Command, with all due respect, we earned it.
ปล่อยไปหน้าที่เราเธออย่างนั้น โอเคฉันยอมพวกนายละ รีบช่วยเร็วเข้าและอย่าลืมภารกิจหลักล่ะ ช่วยเหลือ Jill Valentine ยิง โอเคเคลียร์แล้วปืนธรรมดานี่เอาไม่อยู่จริงๆนะไอ้พวกหัวร้อนเนี่ย เคลียร์แล้ว นั่นไงว่าละมาละ ถอยก่อนพวก มานี่หัวร้อน execute นี่ก็ทำไม่รู้เรื่อง โหลดให้เต็ม โอเคไปต่อครับตรงนี้เก็บให้เรียบ collect data เปียโนนะฮะอัตโนมัติ นี่คือหลังจากเนื้อเรื่องหลักนะฮะ ที่จิวล้ม Nemesis ได้อ้าวเนี่ยครับ นายเป็นไรไหมเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับเธอ
She's hurt.
เธอบาดเจ็บหนักอะเธอติดเชื้อ โอ้แย่แล้ว
Get her out of
พี่ใหญ่เรายังไม่ตาย
cover you.
พาเธอหนีไปซะเดี๋ยวเราคุ้มกันให้
Thanks. Good luck.
ขอบคุณพวกนายมากนะโชคดีโอ้โหโชคดีอะไรล่ะโชคเลือดนะครับงานนี้ สตอร์ ผิดเจ้าเลย ไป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 ถอย ยิงเฉียวไปนิดเดียวตะกี้ ไป โหลดกระสุนให้เต็มแล้วเพน เฮ้ยลบ ประตูเปิดแล้วไป
Move. He's after us.
รอเขาตามเรามา ไป
Gotta reload.
เฮ้ยลบ นั่นแหละ เข้าไปเลย โอ้ยปิว โอ้ไม่ เราทำอะไรกันอยู่เนี่ย เคลียร์ สุดโต นั่นมันอะไรกันน่ะไอ้อ้วนนั่น
Mutants up beside us.
พวกมันมาแล้วพวกกลายพันธุ์ข้างบนยิงมัน อยากยิงโดนอีกลิ้น ไป นั่นแหละปลิวลิกเกอร์
Get ready. More creatures.
พวกมันมาแล้ว เคลียร์ เสียง พวกหมาระเบิดเฮ้ย เฮ้ยอีกหมาระเบิดออกไป ยิงยากอันตราย จัดการด้วยปฏิเกอร์ ตัวนี้เคลียร์ให้ เคลียร์ มันมาแล้วออกไป
Right through the zombies!
ซอมบี้ทั้งนั้น ตัวนี้เคลียร์
You're not looking good.
โอเคข้างบน10 กว่า 9นะฮะไม่ถึงละ สุดโต่ โอ้โหไปเรียกมาทำไมพี่ ยิงเน้นๆ เคลียร์ เคลียร์แล้วตรงนี้ โอ้โหข้างล่างผีดิบทั้งนั้น ยิงหวังผลเคลียร์ สวิตช์เรา ไป
Where'd it go?
เราต้องไปแล้ว ต้องใช้ C4 ได้100 XP Collect Data
Not bad.
กระสุน ไปต่อ
Take position.
ระวังตัวด้วย
Get the serum.
ประจำตำแหน่งตัวเอง
Watch out!
มีคนเนียนอยู่ข้างบนนี้ตะกี้เอ้ย ติดเชื้อแล้ว ไอ้นั่นทำเนียนตะกี้ ลงก่อนลงก่อนลงก่อน ยิงไฟ บวนมาแล้ว ลบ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 
Moving ahead, cover me!
เปรี้ยวนะ
Open fire!
ยิงพวกมัน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไอ้นั่นทำเนียน อุ้ยอุ้ยอุ้ยแลกแลกบวกจะบวก บวกเหรอพี่สมุนไพรมานี่ เกือบไปแล้วตะกี้ คริมสันเฮดเล่นตามต่อเลย ลวงหนึ่งเฮ้ย flamethrower เฮ้ยมีคนเล่นเครื่องพ่นไฟ อึดนักเหรอเฮ้ย มานี่ ปล่อยพวกวิลโลอย่าขวาง ตรงนี้เคลียร์ ทำอะไรวิ่งถือมีดเข้ามา โอ้ยร่วงไปแล้ว ล่วง มาทวิตตื่นมา เปิดระบบ ไปต่อ ไปพวกอย่าเพิ่งยอมแพ้แค่นี้ เก็บให้มากที่สุดครับข้อมูล ไปกัน ตรงนี้เคลียร์ เฮ้ยเฉียว เฮ้ยอะไรไม่ใช่ มันล่อไอ้พวกนั้นมา หัวร้อนทั้งนั้น ลงสอง ไม่อะไรล่ะมันนี่ โอ้โห rocket launcher ไปเลย เล่นของแรงเล่นของแรง ไม่แบ่งกันเล่นมั่งต้องโดนแบบนี้ อย่าต้านไวรัส สำรวจ เปิดประตู
It's that thing again.
Our weapons just ain't
พี่ใหญ่เราอีกแล้ว
here.
อาวุธเราทำอะไรมันไม่ได้
Echo 6,
เราต้องหาอะไรมาเล่นใหม่
location places you in a foundry. Any chance of heating up a vat of molten iron for your friend?
มันยิงใสขึ้นมาเลยเว้ย ไป
What have we here?
ฝากพวกเธอจัดการด้วย รอไปที่จุดที่ต้องการนะตรงนั้น ตรงนี้จัดการเปิดระบบไว้
This is gonna take a while.
เอาเลยได้ละ โอเค อยู่ละ ไปบิโลไหวไหม โอ้ขนาดอาบไฟขนาดนี้ถ้ามันยังลุกได้นี่ก็เหนือมนุษย์แล้ว ใช้เตาหลอมเป็นประโยชน์นะ โอ้โหแม่ไม่เป็นอะไร โซโต โซโต rocket launcher พังแล้วไปแล้วพวก rocket launcher มันพังแล้ว ยากตามกลุ่มไปนู่นแล้ว ต้องรอตรงนี้ มานี่ เร็ว
Echo 6, you have to get that thing under the crucible when it roars.
ต้องรอตรงนี้ให้ได้ มาเร็ว เฮ้ย รอมาดิ มาละมาละมาละ มาดิ มาดิเร็ว เวนเลย เกือบได้ มามาตามมา ตามมาสตันก่อนอีกเอ้ย ได้ละครั้งที่สอง โอเค เฮ้ยแขกไม่รับเชิญเฮ้ย แขกไม่รับเชิญ โอ้โหเพียบ
Don't forget about the big guy.
ลืมพี่ใหญ่ได้เลยตอนเนี้ย
What have we here?
เฮ้ย เฮ้ยหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน ไป ปฏิเกอร์ฟื้น เฮ้ยข้างหลัง ต้องรีบแล้วไป โอเคสำเร็จ ซุปเปอร์ โอ้ยกว่าจะตาย เจ๋งมากครับพวก โอ้
Should be dead. Good work, Echo Six.
มันน่าจะตายแล้วทำงานได้ดีมากเอโกซิก
Continue on to the sewers to find that Umbrella facility.
เริ่มต้นภารกิจ หาทางใช้ท่อระบายน้ำเข้าสู่ศูนย์วิจัยเวล่าให้ได้ โอเคครับเกรด A โอเคครับทุกท่านสำหรับใน part นี้ก็หวังว่าทุกท่านจะสนุกได้ความรู้กับ DM Channel นะครับผมชอบกดไลค์ให้กด Subscribe ครับผมเกมดีมีสาระต้อง DM Channel ขอบคุณครับ